สวัสดีครับ ผมหมอแก๊กนะครับ นายแพทย์พนุภพโรจน์ดำรงรัตนา แพทย์ประจำศูนย์ล้างลำไส้โรงพยาบาลยันฮีครับ การ Detox ล้างลำไส้นะครับ คือการใช้น้ำนะครับเข้าไปส่วนล้างบริเวณลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ โดยส่วนประกอบของน้ำเนี่ยจะมีเรื่องของเกลือแร่นะครับ สมุนไพรนะครับ แล้วก็กาแฟครับ จะเป็นการทำความสะอาดลำไส้ของเรานะครับ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับ เป็นการบริหารลำไส้ร่วมด้วยครับ การ Detox ล้างลำไส้นะครับ จะเป็นการกำจัดสิ่งสกปรกที่มีการตกค้างอยู่ตามบริเวณผนังของบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับเป็นการเอาอุจจาระที่มีการตกค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยให้ถูกขับทิ้งออกไปนะครับ แล้วมันก็ยังช่วยในการบริหารการทำงานของลำไส้ใหญ่นะครับ เป็นการกระตุ้นการบีบตัวแล้วก็การคลายตัวของลำไส้ใหญ่ทำให้มันสามารถกลับมาทำงานได้สมดุลมากขึ้นครับ การเตรียมตัวก่อนทำ Detox นะครับ อาจจะแนะนำให้กินอาหารรองท้องก่อนมาสักประมาณ 30 นาที ไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะครับจำนวนครั้งของการทำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในช่วงแรกนะครับ จะแนะนำให้ทำประมาณ 3 ครั้งครับ ปกติจะเว้นประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ ครั้งหนึ่งครับ จนครบ 3 ครั้งครับ ถ้าเราขับถ่ายได้ปกติดีขึ้นแล้ว หรือว่าขับถ่ายได้ปกติดีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะทำนานๆทีครับ 3-6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นคนที่ท้องผูกเรื้อรังเนี่ย อาจจะแนะนำให้ทำเดือนละครั้งครับหลังการทำ Detox นะครับ จะแนะนำให้เรากินอาหารอ่อนๆ ย่อยง่ายนะครับ สักประมาณ 1-2 วันหลังจากการทำครับ อาหารเนี่ยไม่ควรเผ็ดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ควรกินเยอะจนเกินไปครับ ข้อห้ามในการทำ Detox นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมีภาวะตั้งครรภ์อยู่นะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่งผ่าตัดช่องท้องในช่วง 1-3 เดือนนะครับ หรือว่ามีภาวะไตวาย แล้วก็มีริดสีดวงที่มีการอักเสบติดเชื้ออยู่ครับ ถ้าใครนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการท้องผูก ท้องอืด แน่นท้องนะครับ หรือว่าต้องการบำรุงร่างกายในการขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย สามารถเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ล้างลำไส้โรงพยาบาลยันฮีได้เลยครับ